สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นจะพาทุกคนมาทำกะหรี่ปั๊บไส้ไก่กันนะคะ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ รับประกันว่าทำกินก็ได้ทำขายก็รวยค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีไก่สับนะคะ อกไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋า หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็จะมีมันฝรั่งนึ่งสุกแบบนี้นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ มันฝรั่งนี้เรานำไปนึ่งแค่ สิบห้า นาทีก็พอนะคะ นึ่งให้พอสุกค่ะ ไม่ต้องนึ่งนานนะคะ ไม่งั้นเขาจะเละ ตามด้วยน้ำตาลทราย หก ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ เกลือป่น สอง ช้อนชา พริกไทยป่นนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงกะหรี่นะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะนำทุกอย่างไปผัดกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หนึ่ง ขีดค่ะ เราก็จะผัดหอมให้หอมก่อนนะคะ หลังจากที่เราผัดหอมจนมีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้ออกไก่นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เราก็จะผัดเนื้ออกไก่ให้สุกก่อนนะคะ หลังจากที่เนื้ออกไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาลทราย หก ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่น สอง ช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงกะหรี่นะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ เราค่อยใส่ เอ่อ มันฝรั่งนึ่งของเราลงไปตบท้ายนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ จากนั้นเราก็คนเขาให้พอเข้ากันพอนะคะ ไม่ต้องคลุกเคล้านานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ เราก็จะไปทำแป้งกันต่อนะคะ เราจะทำแป้งชั้นนอกกันก่อนนะคะ ใช้แป้งสาลี สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ หนึ่ง ช้อนชา และก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สอง ช้อนแกงค่ะ น้ำมันพืชนะคะ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เราใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ ให้ทุกคนค่อยๆทยอยใส่นะคะ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนวดเขาให้เขาเข้ากันค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะเนียนนะคะ แป้งของเราเนียนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็หาผ้ามาปิดไว้ค่ะ เราจะพักเขาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะไปทำแป้งชั้นในกันต่อค่ะ เราจะมาทำแป้งชั้นในกันนะคะ ใช้แป้งสาลี หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเนยอุณหภูมิห้องปกตินะคะ แปดสิบ กรัม จากนั้นเราก็จะขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเปล่าแล้วนะคะ ส่วนผสมเขามีแค่นี้ค่ะ แป้งชั้นใน เราก็จะนวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะปั้นได้นะคะ หลังจากที่แป้งเราปั้นได้แบบนี้ เราก็จะพักเขาไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หาฝามาปิดไว้นะคะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งทั้งสองนะคะ มาตัดแบ่งนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งนะคะ ให้ได้ทั้งหมด สิบหก ก้อนนะคะ อย่างละ สิบหก ก้อนนะคะ แบ่งให้เท่าๆกันค่ะ ยินก็จะแบ่งแป้งชั้นนอกก่อนนะคะ หลังจากที่เราแบ่งแป้งชั้นนอกได้ สิบหก ก้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งแป้งชั้นในนะคะ ให้ได้ สิบหก ก้อนเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราตัดแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลึงให้เขาเป็นลูกกลมๆนะคะ เราแบ่งแป้งทั้งสองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเขามารวมกันค่ะ นำแป้งชั้นในและชั้นนอกมารวมกันแบบนี้นะคะ แผ่แป้งชั้นนอกให้แบนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาหุ้มกับแป้งชั้นในแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาคลึงนะคะ เราจะใช้ไม้คลึงให้เขาแบนนะคะ แบนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนเขาให้เข้าหากันนะคะ ม้วนให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็จะคลึงเขาอีกรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะนำไม้มารีดให้เขาแบนอีกรอบนะคะ เราจะรีดทั้งหมดสองครั้งนะคะ พอเขาได้แบนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ม้วนแป้งเข้าหากันนะคะ ม้วนให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคลึงให้เขาแน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดแบ่งเขาให้เป็นสองชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แป้งลายก้นหอยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาห่อค่ะ นำแป้งลายก้นหอยไว้ข้างล่างนะคะ เอาลายไม่สวยเขาไว้ข้างบนค่ะ เราก็จะคลึงให้เขาแบนนะคะ เราคลึงให้เขาแบนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาห่อกับไส้กันค่ะ เราก็ตักไส้ให้พอดีนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะ ไม่งั้นเขาจะห่อยากนะคะ เวลาเราจะพับค่ะ หลังจากที่เราตักไส้ลงไปแล้วนะคะ เราก็พับแป้งเข้าหากันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะบีบเขานะคะ ให้ประกบกันให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พับจีบแบบนี้นะคะ บีบแล้วก็พับค่ะ บีบแล้วก็พับแบบนี้นะคะ เย็นพับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กะหรี่ปั๊บของเรา เราก็จะนำขนมของเราไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน ใส่น้ำมันให้ท่วมค่ะ รอให้น้ำมันร้อน เราค่อยใส่ตัวขนมของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทอดเขาไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าขนมของเราจะเหลืองสวยนะคะ ขนมของเราเหลืองประมาณนี้เราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมัน สีเขาก็จะเข้มขึ้นอีกหนึ่งระดับค่ะ เราก็นำเขามาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ของเรา รับประกันนะคะว่าสูตรนี้อร่อยมากค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็รวยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เย็นด้วยนะคะ